วันนี้น่าจะได้ในส่วนเรื่องราคาน้ำมัน
ครับ
สองก็คือค่าการกลั่นที่เรามีตัวเลขล่าสุดก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยก็คือของวันศุกร์
อยู่ที่
อยู่ที่ประมาณเกือบเจ็ดเหรียญ
โอ้โฮ ถือว่าดีมากๆ
คิว สองอยู่ที่ สามสี่ เหรียญ
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็เรื่องของ
คูณ
ภาพรวม crude premium ก็ลดลงก็คือต้นทุนน้ำมันลดลงหน่อยแล้วก็บวกกับตัวค่าการกลั่นที่เพิ่มขึ้นคือ
ครับ คือ
margin กว้างขึ้นอย่างเงี้ยครับทุกคน
Margin ดีขึ้นมากเลยนะ โมเมนตัมก็ดีด้วยนะครับ ต้องบอกว่า คิว สอง จริงออกมาเนี่ย ถึงแม้ค่าการกลั่นจะลงมาแค่ สาม เหรียญนะครับ เหลือแค่ สาม เหรียญเนี่ย แต่ TOP สามารถทำกำไรได้ นี่คือเป็นจุดที่ดีของโรงกลั่นของ TOP เพราะท็อปมีต้นทุนค่าการกลั่นอยู่ประมาณสัก
อืม
สองจุดสาม เหรียญเอง นั่น สองจุดสาม เหรียญเป็นต้นทุนต่อหน่วย
ถูก ถูกถูกสุด
ถูกสุด นะ ถูกสุด เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าการสามเหรียญเขายังกำไรขนาดนี้ ถ้าค่าการกลั่น หกถึงเจ็ด เหรียญเนี่ย จะเข้ากำไรเยอะมากกว่านี้อีก และยังไม่ ไม่พอนะ มันมี on top อีก เพราะว่า crude premium ถ้ามันลดลงเนี่ย จะทำให้ benefit ที่เป็นค่าการกลั่นขึ้นมาอีกสัก ห้าสิบ ห้าสิบ สตางค์ หรือ ห้าสิบ ห้าสิบ เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็น เอส บี เอ็ม ซึ่งเป็นทุ่นรับน้ำมันเนี่ย ถ้าเขากลับมาดำเนินการผลิตเหมือนเดิม ดำเนินการขนส่งเหมือนเดิมเนี่ย ค่า logistic cost ก็จะลงอีกประมาณสัก ห้าสิบ เซนต์ด้วยเหมือนกันต่อบาร์เรลนะครับ รวมไปถึงโครงการ ซี เอฟ พี ซึ่งโครงการ ซี เอฟ พี เนี่ยเป็นการเพิ่มกำลังการกลั่นนะ จาก สอง สองแสนเจ็ดหมื่น บาร์เรลนะครับ ต่อวันขึ้นเป็น สี่ สี่แสน เจ็ดหมื่น บาร์เรล เอ่อ สี่แสน บาร์เรลต่อวันนะครับ ซึ่งก็เห็นว่ามันขึ้นมาเยอะมาก ซึ่งตรงเนี้ยมันใกล้แล้วเสร็จแล้วล่ะ มัน สร้างแล้วประมาณสัก เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว จะเริ่มผลิตจริงๆก็คงประมาณ ปีหน้าต้นปีหน้าเป็นต้นไป ซึ่งตรงเนี้ยจะทำให้ค่าการกลั่นบวกขึ้นมาอีกนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ เหรียญนะ อันนั้นดูแล้วเนี่ย ทั้ง ทั้งในแง่ของภาพสั้นๆที่น้ำมันยังยืนระดับเนี้ย คิด ผมคิดว่า เอ่อ TOP เนี่ยน่าจะเป็นตัว lead สำคัญในส่วนของหุ้นกลุ่มโรงกลั่นโดยเฉพาะเลยนะครับ อืม
ครับผมโอเคฮะก็โมเมนตัมดูดี
โมเมนตัม คิว สามดูดีแน่นอน
ครึ่งปีหลัง นะครับแล้วก็ราคาเองก็ต้องบอกว่า TOP เนี่ยราคาลงมาเยอะถ้าเทียบกับในช่วงก่อนหน้านี้นะตอนที่ก่อนหน้านี้ค่าการกลั่นไปเอ่อสูงสูงหรือว่าตอนที่กำไรเขา peak ๆตอนนั้นเขาขึ้นไปหกสิบกว่าบาทแต่ตอนเนี้ยลงมาที่ระดับประมาณสักแถวๆสี่สิบปลาย
ครับ
ก็ลงมาแล้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโซนตรงนี้คิดว่าน่าสนใจนะในแง่ของเอ่อภาพในเอ่อกำไรที่โมเมนตัมมันจะดูกลับมาเป็นบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ล่าสุดนะเมื่อวานนี้กลับมา
อืม
เอ่อไม่ไม่ใช่เมื่อวานเอาใหม่วันศุกร์นะฮะกลับมายืนที่ระดับประมาณ
วันศุกร์วันศุกร์
สี่สิบเก้าจุดสองห้า ได้
ครับ
โมเมนตัมเนี่ยดูมีโอกาสลุ้นฟื้นตัวขึ้นต่อนะครับสำหรับตัว TOP นะวันนี้ก็เลยเลือกมาเป็นหุ้นเด่น
อ่า
นะครับราคาเป้าหมายเฉลี่ยจาก
ครับผม
Consensus ประมาณ หกสิบห้า บาท
ครับ
นะครับ